ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาฉบับมัดรวมนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเริ่มกันที่ฉบับแรกเป็นของอาจารย์ไพโรจน์ ไพศาลนะคะ วันนี้ให้ชุด 2 ตัวเด่น 90 ค่ะ แล้วก็เป็นชุด 2 ตัวนะคะ 94 95 98 ชุด 5 ตัวจับวิน 90458 จับวินตามชอบได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ฉบับนี้จะเป็นของอาจารย์กานพลูค่ะ วันนี้ให้ชุดตัวเด่นชุด 2 ตัว 1 หาง 10 ค่ะ แล้วก็เป็นชุด 2 ตัวนะคะ 13 14 15 16 ชุด 3 ตัว 104 316 และ 510 แล้วก็เป็นชุดจับวินนะคะ 01345 แนวทางโดยอาจารย์กานพลูค่ะ ส่วนฉบับนี้จะเป็นชุดเม็ดเดียวนะคะของอาจารย์ขุนค่ะ วันนี้ให้ชุด 3 ตัว 264 ชุดตัดเล่น 24 46 และ 62 แล้วก็ฉบับนี้จะเป็นใบขาวนะคะ วันนี้ให้ชุด 2 ตัว 01 40 41 47 61 87 ตัวเด่นวันนี้เด่นที่ 4 และ 7 ค่ะ สำหรับชุด 3 ตัววันนี้นะคะ 041 147 740 และ 861 เป็นชุด 3 ตัวนะคะ มาต่อกันที่ของอาจารย์บังโตค่ะ สำหรับวันนี้มี 2 ใบนะคะ มีใบขาวกับใบดำค่ะ ชุดใบขาวเป็นชุด 3 ตัว 154 ชุดตัดเล่น 15 54 และ 14 ส่วนใบดำวันนี้ 054 ชุดตัดเล่น 05 54 และ 04 ค่ะ ฉบับนี้จะเป็นเลขธูปของอาจารย์บังโตนะคะ เลขธูป 3 ตัวแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ 246 ชุดตัดเล่น 24 26 และ 46 ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ